สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
Let's go inside.
Mommy have something surprise, lovely. Let's go find out. สวัสดีเนาะค่ะเพื่อนๆทุกคนน้องณลินเลิกเรียนมาแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะพาออกไป ริมรั้วเบิ่งอ่าว่าหน่อไม้ออกมายังเนาะค่ะเนาะว่าหน่อไม้รอบสองออกมายังน้องณลินรอท่าเก็บหน่อไม้รอบที่สองค่ะ เนี่ยค่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Mommy, Daddy, look
Yes, you can. I'm handle it.
Can't.
Oh, Batman.
Go find a bamboo, lovely. หน่อไม้ออกแล้วลูกไปเก็บหน่อไม้กันเร็วๆ <laughs>
Daddy, I want to tell you something.
What's that?
At the second reason that school, I was went on the swing. I just started swinging and went so high.
All by yourself?
Yes.
What?
เก็บหน่อไม้เก็บหน่อไม้
Yes.
เอปอ
What?
ลูกไรแด้ฮันนี่ เก็บหน่อไม้กับน้องณลินค่ะเพื่อนๆค่ะ แม่บ้านก็ได้รอน้องเลิกเรียนมาพอดี เพราะว่านางว่าถ้าเก็บหน่อไม้รอบสอง
Wait.
เออนางเจอแล้วนางเจอแล้ว น้องเจอแล้ว
How am I gonna get this root on the ground?
Good. Put in the basket ฮันนี่ใส่ตะกร้าไว้ลูก
Get them.
Get that, honey.
This is the furthest.
อือหือ
Ugh!
อ่า This one, honey. Yep.
Let's put it on ground. Ugh!
อืม
Ah!
Uh,
หน่อไม้หน่อน้อยๆค่ะ
Robin took part of it off.
ฮันนี่ลูก
I didn't know that was there.
เนี่ยค่ะ What honey?
Oh, there's a bug. Oh, cute. Any more? Why is there stuff there?
Let's see.
More. I found like the own bamboo.
You, you love bamboo?
Gimme, give me.
You love bamboo, sweetheart?
Where do they come from? If I had a pet panda and I found a bamboo for it, I would just feed it just bamboo.
อุ่นนะ อันนี้ลูก
Bird!
วันนี้ค่ะ วันนี้ผลงานค่ะ ผลงานรอบที่สองค่ะ ทยอยออกมาเรื่อยๆแล้วค่ะ หน่อไม้อะริมรั้วของแม่บ้าน in ยู เอส เอ ทยอยแทงยอดแทงหนอออกมาให้ได้เก็บ ไปปอกกินรอบสองแล้วค่ะเพื่อนๆ เนี่ย อ๋อ <laughs> Sweetheart ลูก sweetheart อ่า
You find a frog? What?
Over there.
Whoa, is that frog? Where? Oh, where? Where? Where's the... Where's I'm gonna go put this on the deck. Um, COVID nineteen Sus.
หลังจากเก็บหน่อไม้ก็จะประมาณนี้ล่ะค่ะ เลิกเรียนมาก็จะออกมาเล่น วิ่งเล่นนิดๆหน่อยๆแล้วก็เข้าบ้านค่ะ บรรยากาศดีคัก โน่นริมรั้วที่เก็บหน่อไม้ตะกี้นะคะ อันนี้ยวน say bye bye ลูก bye bye ก่อนค่ะ bye bye. Can you wave your hand bye bye Peach? โอ้ยท่าท่าทาง bye bye จะมันคือคักลูกสาวหล่าก็จั่งซี้ล่ะค่ะเพื่อนๆค่ะ ลูกสาวหล่า What you doing, Ruby? แม่บ้านเก็บหน่อไม้ส่วนพ่อบ้านนะคะล้างรถค่ะเพื่อนๆบรรยากาศ หน้าซัมเมอร์จะเข้ามาก็ประมาณนี้เลยค่ะ ใบไม้ก็เริ่มจะเป็นสีเขียวอ่าแก่แล้ว ดอกไม้ริมรั้วของแม่บ้านดูค่ะ ได้บานสวยงามแล้วค่ะ สีแดงๆนะคะ โอ้ย ปีนี้อ่าใส่ได้อยู่ค่ะปีนี้ งามอยู่ แต่ว่าดอกสีอ่าฟ้าอมม่วงเนี่ย งามทุกปีค่ะ งามทุกปีทุกปี วันนี้อากาศร้อนมากค่ะ นี่ก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ เข้าบ้านกันค่ะ น้องณลินได้ตะกร้าหน่อไม้จะเอาไปนั่งปอกละค่ะ
The water going here. I want to swing.
เสียงนกร้องเพราะเลยทีเดียว คิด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 เพิ่นว่านกก็นกก็ได้ ธรรมชาติที่สวยงามเลย นี่ล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะ ชนบทของอเมริกา บ้านนอกบ้านนอกทางอเมริกา ก็จะเงียบเงียบบรรยากาศดีต้นไม้ตามเขาตามดอย ไม่เหมือนอยู่ที่นิวยอร์กซิตี้นะคะ นิวยอร์กซิตี้ก็จะมองเห็นแต่ตึก รถแล่นบีบแตรเสียงดังเจี๊ยวจ๊าวคือกันกับอ่าเมืองไทยเราเลยแหละค่ะ บรรยากาศดีเหลือหลาย วันไหนว่างๆแม่บ้านจะพาเดินดูลงไปโน่นค่ะ นู่นค่ะท้ายซอยเนาะค่ะ ดูภาพบรรยากาศตอนใบไม้ผลิออกมาสวยงาม เวลาใบไม้ผลิแม่บ้านยังไม่ทันได้พาเดินดูหมู่บ้านเลยค่ะชนบท ชนบท ทางคเนติกัตโนแฟร์ฟิลด์ค่ะเพื่อนๆค่ะ คเนติกัตโนแฟร์ฟิลด์ก็จะประมาณนี้เลย วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย โอ้ย อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน บรรยากาศถึง นะนาริน
I saw a worm.
ถึงนะเห็นขี้กระเดือน นางเห็นขี้กระเดือนไปกันเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบาย ขี้กระเดือนก็คืออ่าไส้เดือนนั่นแหละค่ะเพื่อนๆค่ะก็คือไส้เดือนค่ะ ทางอีสานบ้านแม่บ้านก็เอิ้นอ่าเรียกขี้กระเดือนค่ะไส้เดือน โอ้ย ไปละค่ะ บาย